สวัสดีตอนเย็น ฝนกำลังตก เบิ่งถั่ว ปลูกถั่วไว้กำลังงาม โอ้ย ไฟก็ติดเตเว่น ไฟ ไฟก็ติดเตเว่น ฝนตก ทั้งบ้านฝนตกป่ะจ้ะ ฝนกำลังตก ดีคือกันแหละ หาเก็บบักนาวสิไปตำส้ม ตำส้มกินตอนแลง หาเก็บบักนาว หาเก็บมะนาว เดี๋ยวเบิ่งกัน ไปจักลูกว่ะ เลิกงานกันละบ่จ้า เลิกงานหรือยังคะ เลิกงานหรือยัง ฝนกำลังตกเลย สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ต้น ต้นไม้ ต้นไม้ ได้อะไรกินข้าวตอนแลงเนาะ ได้อะไรกินข้าวคะ คิดฮอดเด้อ แค่นี้ละค่ะ